ศิษย์พี่
ศิษย์น้อง
หาเรื่องพี่เท่ากับหาเรื่องผมด้วยอีกอย่าง พี่อย่าลืมคำที่อาจารย์สอนพวกเราสิ ไอ้คนต่ำช้าคนนี้ มันเลวเกินทน ผมจัดการเอง นายคงเป็นถูเฉิงปีศาจพนันที่ไม่มีใครอยากเล่นด้วยสินะ
<laughs> เสี่ยงอูหมิงยอดนักพนันของโลกยังเสียทีให้ฉันแล้วแกจะสู้อะไรฉันได้
นี่นายคิดผิดแล้วศิษย์น้องฉันเก่งกว่าฉันตั้งเยอะ วันที่ฉันได้ตำแหน่งยอดนักพนันนั่นเพราะเขามัวแต่วิ่งไปจีบสาวฉันเลยได้ตำแหน่งมา
ผมต้องไม่ไปอยู่แล้วตำแหน่งนั่นไม่ได้มีรางวัลอะไรเลยพี่ก็รู้ว่าสาวๆของผมต้องมาก่อนอย่างอื่นเสมอ
ฉันรู้นะ
<laughs> แสดงว่าแกจะออกตัวแทนศิษย์พี่ของแกใช่ไหมงั้นแค่นิ้วเขาจะไม่พอแต่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต
เดิมพันด้วยชีวิตเหรอได้เลย ชีวิตฉันไร้ค่าอยู่แล้วแต่ถ้าแกแพ้แกต้องฆ่าตัวตาย
แกเจ๋งจริงก็มาเลย
เจ๋งงั้นเหรอ
เอาเฮ้ยมองไม่ทันเลยโอ้โห เชือกขาดเลย
อาจารย์แบบนี้เรียกว่าเจ๋งหรือเปล่า
แกอยากตายมากนักฉันจะจัดให้เอาตานี่เลย
ล้างไพ่
ไพ่ของแกจะต้องเรียงดอกเดียวกันเท่านั้นแกถึงจะรอด ตอนนี้เอ็ดโพแดงของแกอยู่ที่ฉัน ทางรอดเดียวของแกคือหกโพแดง แกไม่รอดแน่ <laughs> เฮ้ย เป็นแบบนี้ได้ยังไง
อ๋อ
อ้าว
อุ้ย
เก้า
ได้ไงเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
โอ้
สุดยอด
เรียนยังพลาด
รอยยิ้มได้ กินเช็ดแน่
เรียงเลยเรียงแล้ว
เซี่ยงอูหมิง straight flush ชนะ
今天的狠，今天的辜负，没有力奉还，偏偏也忍。